สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอั้มช่วยเหลืออดีตพระเอกดังหลายคนแห่ให้กำลังใจอดีตพระเอกดังอย่างพลพราพรวัยหกสิบหกปีหลังจากที่รู้ข่าวว่าป่วยหนักเป็นผู้ป่วยติดเตียงและยังเป็นอัมพฤกษ์จากนั้นเจ้าตัวก็ได้รับความช่วยเหลือจากบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เดินทางไปรับตัวที่บ้านเกิดจังหวัดจันทบุรีเพื่อนำมารักษาตัวอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายจังหวัดนนทบุรีโดยทางเพจ เฟซบุ๊ก ดาราภาพยนตร์ได้นำภาพมาเปิดเผยลงในโซเชียลพร้อมระบุข้อความว่าหลังจากที่พระเอกรุ่นใหญ่ต้องนอนติดเตียงเพราะป่วยเป็นอัมพฤกษ์จากเส้นเลือดฝอยในสมองด้านขวาบ้านสุขสุดท้ายบ้านแห่งความสุขที่ก่อตั้งจากทุนบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาและน้ำใจจากคนในสังคมบนพื้นที่หนึ่งไร่ในตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีโครงการนี้เกิดจากความปรารถนาอันแรงกล้าของพระเอกคนดังบิณฑ์ที่สร้างไว้สำหรับคนชราและผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งให้ใช้ชีวิตตามลำพังไม่มีบุตรหลานหรือญาติพี่น้องที่จะพึ่งพิงได้ซึ่งบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ตัดสินใจควักเงินจากน้ำพักน้ำแรงที่สั่งสมมาตั้งต้นเป็นยอดทานน้ำใจเพื่อจัดสร้างบ้านพักดูแลคนชราที่ถูกทอดทิ้งอย่างเป็นจริงเป็นจังก่อนที่จะมีผู้มีจิตศรัทธาแสดงเจตนาเข้าร่วมบุญอย่างต่อเนื่องได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีและได้สร้างบ้านพักคนชราขึ้นชื่อว่าบ้านสุขสุดท้ายและนอกจากบิณฑ์ที่เข้าช่วยเหลือแล้วยังมีนางเอกซุปตาสาวสุดฮอตอย่างอั้มพัชราภาชัยเชื้อที่ได้คอยช่วยเหลือเรื่องนี้แบบเงียบๆอยู่ด้วยที่ได้ติดต่อมายังทางบ้านสุขสุดท้ายพร้อมฝากฝังให้ช่วยดูแลทางด้านของอดีตพระเอกชื่อดังอย่างดีสำหรับอั้มเจ้าตัวมีโอกาสร่วมงานกับทางด้านพลในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในละครเรื่องทันกามเทพอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ